ต่อในเกมที่ สอง ครับนะฮะของ Global Ban โปรลีกไต้หวันนะฮะ ที เอ็กซ์ โอ ปะทะกับทางด้านของวันนั่นเอง ที เอ็กซ์ โอ ฟอร์มเฉียบมาก เล่นเกมเร็ว และแบนสวยมาก แบนเป็นทางด้านของ ไว โอ กับลินดิส เออ จบเกมไป สิบ นาทีเท่านั้นเอง ย้ำอีกครั้งว่านี่คือระบบ Global Ban คุณเห็นในหน้าจอไหมมันจะมีเขียนอยู่ว่าเกมหนึ่งวันเลือกอะไรไปบ้าง เท่ากับว่าวันจะไม่สามารถเลือกฮีโร่พวกนี้ได้แล้ว แต่ยังสามารถแบนได้อยู่ ถามว่าทำไมต้องแบน เพราะว่า ที เอ็กซ์ โอ อาจจะยังไม่ได้ใช้ฮีโร่พวกนี้ ไม่ใช้คำว่าอาจไม่ได้เลย เพราะเกมที่แล้วเขาไม่ได้ใช้ เพราะงั้นไอ้ระบบนี้มันจะทำให้คุณต้องกักฮีโร่เก่งๆไว้ใน comp ฮีโร่ต่างๆ ไม่ใช่เอามาเกมเดียว คือเก่งสุดเกมเดียวแล้วที่เหลือเหลือกระโปกกระโหลกกลา ไม่ได้นะครับ นี่คือนี่คือความสนุกของ Global Ban คุณจะไม่เจอฮีโร่ซ้ำๆเหมือนเดิม เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกม สอง กัน แต่ก่อนที่จะดูขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเช่นเคยครับ AMD RYZEN RADEON ฮะ การทำงานสตรีมมิ่งแบบพิติเชื่อถือ ซี พี ยู Ryzen ของ AMD ได้ดีที่สุดครับ ไปดูในเกมที่ สอง กัน อืม
推线推塔，
对，我
推线推塔。
我只看防御塔，我不看人。
对，
แบนเวเลสนะครับ
在这边换到T X O 在蓝方守备是直接把飞雷按掉了。
นะเพราะเกมที่แล้วตัวเองเล่นนะฮะแล้วก็ทางด้านของวันก็แบนเอลสูเช่นเดียวกันนะครับ
这个瑞克应该也是做一个先 ban 的位置哦。
น่าจะเป็น patch ก่อนที่ nerf ฟาเรนติโนนะน่าจะเป็น
那现在达尔西跟提米
patch ก่อนที่เราเล่นกันกันนะ
势必要做一个考虑喽。那文婷这边应该是会ban 掉提米。
อ่าเล่นเล่นกันปัจจุบันอ่ะคือ
那达尔西就放了出来。
patch ที่เวเลสยังดูดเลือดแรงอยู่ลิกเตอร์ยังงัดไกลอยู่
我觉得现在的现在的 meta 好像是不会放提米的猪，
ตีมี่ยังให้เงิน passive เยอะอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าการแบนเป็นอย่างนี้แล้วเป็นทางด้านของดีอาร์ซีหลุดนะฮะ
因为一个是一直养，养到最后你会发现根本打不死，那个钱慢慢的大概是到七分钟至十分钟的时候，那个经济损失会蛮大，
อืม วันเลือกเลียวมะไม่ได้
那个风险太大
会到，
นะ
了。
对，他那个直接差了一个两千块，你根本打不赢。
เดี๋ยวเราจะดูกัน แล้วก็เราดูข้างล่างประกอบนะครับ
那另外书我觉得在五排里面还是非常的好用的哦，尤其是他那个杀人能力还是还是很强势的。
เกมที่แล้วนะฮะ เกมที่แล้วโดนแบนลินดิส
其实以这个养猪流来讲，跟现在正式版本其实有点不太一样了。
เกมนี้จะหยิบลินดิสก่อนเลยหรือเปล่า เพราะว่า
没错。
你像
เซียนโยเนี่ยแกก็เป็นเซียนลินดิสอยู่เหมือนกัน
红像红这个版本，那养猪流就好像是你辛辛苦苦对面的射手没有提名的情况下，你
เท่าที่เคยมาแข่งไทยนะ
是，
辛辛苦苦存了大概两千块钱，
是，
ใช่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้นะฮะ
然后对面的射手说，嗯，我也存了两千块钱，但是我还有辅助，
对，
เฮ้ยช้างเลยเหรอ
还有爸爸给我的八千块，硬是的， <laughs> 硬是有一万块
อ๋อ
硬是
เพราะ
钱给你打，
塞进来。
ว่าเป็นเดียซี่ไง
对，你怎么玩？
ช้างมันล้างทุกอย่างของเดียซี่ได้นะครับ
完全没有办法。
是的，这边前期先拿了一个查格纳，想要来解达尔西。
อืม ก็คือเอากูเปิดเห็นเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนเคาน์เตอร์
另外会比较常出现的特兰纳斯这边是完全针对选择哦。
ไอ้ไอ้การการเลือกอย่างนี้ก็ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณรอแบบ
因为特兰纳斯的话呢，呃，我们有看到在解达尔西的大招其实是蛮好用的，
เอ้ยเดี๋ยว pick ที่สามฉันค่อยฉันค่อยเลือกดีกว่าถ้าคุณต้องเลือกอยู่แล้วอ่ะ ก็เลือกแม่งไปเลย
射手位。
对，利用大招霸屏上。
จะได้ไม่ต้องเปิดตัวอื่นให้เขาเห็น
是的，但这边是先投注在一个打野位林立，
ทำให้เขาเลือกทางด้านของ second pick กับ third pick ก็ยากขึ้นนะฮะ
可是这样放了特兰纳斯，好像在T S O 这边可以考虑哦。他们目前的话呢，其实也是可以选择
เล็งไปที่ทางด้านขอ งเทลอันนาร์นะครับ ไวโอกับลินดิสครับเซียนโยเล่นตัวยิงเก่งฮะ
像是我们刚刚有提到的莱海亚，或者是马洛斯，可以增强你的前期的一个团战能力。
อืม อืมคิดหนักเห็นไหม แล้วเกมแรกเป็นเรียวมะเวเลส
对，但是在T S O 这边是还没有选择，
มูลาด นะครับ อ่า เป็นอลิส เป็นวอลไฮอ่าด้วงยังมีอยู่
但是还在犹豫当中。
我觉得达尔西在
เปิดป่าเลยไหม
算是在中期才会有慢慢的有一点影响力的，因为在前期你就算资源之门成功的开启到，如果你没有配合到队友的时候呢，你其实没办法直接把那个人给杀掉，
โอ้ ลัมเบอร์ว่า ลัมเบอร์ว่า มันมีเหตุผลหนึ่งของลัมเบอร์คือช้างอ่ะล้าง
你都是磨他的血量。那或者是说在这个加塔的时候伤害比较强势，
stun ได้ แต่เวลาเดินบนพื้นอ่ะ
因为变对方想要防守是防守不住的。
บนพื้นที่ Earth Split อ่ะไอที่เป็นไฟไฟพื้นที่แยกอ่ะยัง
是，然后这边是亮出了朗博，朗博最近的登场率是还不错哦。
slow อยู่นะ อันนั้นไม่นับเป็นซี ซี นะ อันนั้นนับเป็นพื้นที่นะครับ
凭借着他自身的坦度以及呃技能组本身就有非常多的控场，以及给予队伍加防的部分来讲的话，
ทั้งสองทีมครับเลือกตัวที่ใช้ไปแล้วไม่ได้นะครับ
但是坦跟辅助来讲的选择是亮出掉了呃像是博杜跟萨尼这边，他也算是一个不错的角色选择
วันเลือก The Flash มาครับนะ ก็ไม่แปลกเจอเทโอนัส The Flash เอาอยู่
是的，
之一。
你说前天的这个十世纪战役最后一场的 M V P 吗？
รวมถึงอ่าก็รวบเดียซี่ได้ด้วยนะครับ
Benny，Benny 那个预判撕裂大地直接
แบนเซเนียลออกไปฮะ
断开锁链。
是，而且那个撕裂大帝在控制兵线的层面，我觉得是很好的一支英雄。
嗯。
因为撕裂大帝团数量真的是有点过高，那个兵线想要走进去的时候是会耗蛮多时间的，导致你推塔的一个节奏突然变慢。
อ่าใครเข้ามาใหม่แชร์ด้วยนะครับ พี่อาจจะไม่ไม่ได้ตอบแชทนะ เพราะว่าพี่อยากเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์มากกว่านะครับ
对，来看到在 One Team 这边的选择，剩下的闪电侠在 第二轮的禁用角色上面
แบนเป็น Wonder Woman ครับ อืม
是把赞尼尔给 ban 掉了，那同时在 T S O 这边 是把女超人给 ban 掉了。
ก็ดีนะ Wonder Woman ค่อนข้างที่จะ
是的，
ต่อกรกับ carry ได้ดีนะครับ
超人是我觉得应该是为了 Kid 这边而封锁的哦，
รวมถึง Wonder จริงๆก็
因为毕竟他们现在已经选择了一个射手了，除非说他们是使用双射手的一个套路，这样在前期其实有点
ก็ป่าได้นะ ค่อนข้างเป็น meta ของที่นู่นได้ด้วย อืม
太劣势了。
对。
因为闪电侠也要发育，如果再派一个双射手上来的话呢，这个查格纳在前期也不能够支撑太多的一个伤害。
แบนแม็กครับ
坦度的话呢，虽然是还够的，
นะฮะ เพราะว่าลินดิสไม่มี skill หนีเหมือนไวโอเลต
可是打团架的时候应该是会输的哦。
หรือตัวยิงต่างๆนะครับ
这边Jeremy 是把麦克斯给按掉了，同时在 T S O 这边也回敬了一只马甲。
เพราะงั้นแม็กเนี่ยถ้าชนอ่ะมันถึง
我补了一个克莱斯，
แบนมาจ้าครับเท่ากับว่ามีเลนข้างในใจแล้วล่ะ
但是马洛斯现在是没有被 ban 的哦，
โอ้โหเลือกเคสครับ
所以如果是以这张角的话呢，是罗尔或者是马洛斯
วันค่อนข้างเลือกฮีโร่ได้ดีนะ เพราะว่าแฟตกับเคสเองเนี่ย
都还可以去对付这个克莱斯的，不然这克莱斯其实认真开下去还是
ค่อนข้างที่จะต้าน combo ของ เดียซี่กับเทวนาถได้นะครับ
蛮棘手的一只哦。
ริปโป้กับลอเรียวเหรอ
我这边是亮出了吕布。哇，这个选择我还以为是 S 二 S 三，
罗尔，
โบดัมเหรอ
<laughs> 突然吓了一跳。
可是罗尔在算是一个
เอาเอาโบดัมมาขังก็โอเคนะ
大后期保证，只要他一飞起来，我觉得
เพราะว่าฝั่งเขามีคณะเมตาโมโฟซิสนะครับ
罗尔他一个人就可以把对面给划爆了。
但是不要忘了，T S O 这边使用者没有，就是 Hanzo。
โอ้
是，还在考虑。
对，换成洛克跟超人，哇，这边感觉 T S O 的
โอ้ ซูเปอร์แมนกับรูค
选择多样性是非常非常多种哦。
ซูเปอร์แมนกับลูคนี่โอเคเลยนะ
洛克是让
อย่างแรกเลยมีตัว
闪电侠没办法去针对的一个刺客哦，
set fight ให้เป็นทางด้านของลัมเบอร์อยู่แล้วซูเปอร์แมนจะค่อนข้างเล่นง่ายนะ
因为如果说你选择其他刺客的话，很容易被他后移，
แล้วก็ตัวลูคเอง
而且这神波猫转下去的时候，会跟着一起被控场。
บอกเลยว่า จะเป็นปลาหมึก
所以洛克的话，他有这一个
จะเป็นช้างจะเป็นลินดิสวิ่งยิงได้หมดนะ
大招可以去解控，
ชาร์จเข้าหน้าแหกหมดนะ
那利用这个后盾值继续的去连打。但是在
ลูกน่าจะไม่ป่านะครับลูกน่าจะเป็นเลนข้างป่าน่าจะเป็นเดียซี
达尔西跟这个特尔纳斯这边还是需要一点点时间发育的哦，
อึ๊บขอ
所以补上一个洛克算是比较前期的打野，应也是可以的。
สะบัดสลัดหน่อย อึ๊บ เออปวดหลังปวดหลัง
边线超人，这个是 T S O 非常非常经典的角色，
是的，
招牌角也不需要再多说了。
没错，最后一选是要面临这个超人的压力，
โอเมนเหรอ
是亮出了
这边考虑夜
ใคร spoil ในห้องแชทพี่ขออนุญาตแบนนะครับ
夜叉，提一下边线的一个强势度。
นะฮะ เออมีมารยาทกันด้วยนะครับเพื่อนดูอยู่นะครับ
没错，我觉得夜叉也是可以打超人的一个选择。
บางคนยังไม่ดูนะตัวพี่เองก็ยังไม่ดูนะครับ
如果说是在女超人这一边的话呢，感觉也是可以的，不过是被ban 掉了，
นะฮะ เออพี่เตือนแล้วนะพี่เตือนรอบเดียวนะครับ
对。
所以目前可能就夜叉，那不然就是选择使用
นะฮะ โอเมน โอเมนเจอใครล่ะโอเมนถ้าโอเมนเจอซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนก็
呃龙马，龙马应该也是可以打超人，但是支援的话会比较慢一点。
เติมไฟ
那与其让超人去跑线的话，不如用夜叉去做补强。
ซูเปอร์แมนก็เคลียร์ creep เติมไฟเออไม่ยืนสู้
对，但是其实最近的呃ban pick 来说的话，T S O 这边很特别的一点是，
ถ้าเจอลูกเหรอ ก็โอเคอยู่นะลูกไล่ยิงได้นะ
我们很会玩夜叉，但是我们通常不先。
อืม
对，他们很好像很喜呃不太喜欢这只角色，因为
ลุกเลนข้างอ่ะ
他目前好像都是以一个集结去打团战，
อ้าวลุก ลุกป่าว่ะ
而不是做这种推推给压力。
ฮันโซกลางว่ะ เดอาซี่กลางว่ะเป็นลูกป่าว่ะ
那他达到他们一个转变策略，好像也是非常的快速，
อ่ะถ้าเป็นทรงนี้เน้นโซนครับแล้วเอา object ฮะ
就是不管怎么样选，他们都是以这个团队先为主。
อืม
对。
因为他们前面已经选了这种打架的一个阵型了，如果你再补上一个夜叉，好像在团阵中没有办法发挥的非常的好，因为有一个大西都可以留人的，所以这时候你要灌的好像是一个补足伤害的角色。
อืม
那这边是让
อืม
琪琪来使用达尔西打野，Hanzo
是的，
เฮ้ยเดี๋ยว
洛克中路，
เดี๋ยวฮันโซลูกเหรอเมื่อกี้เนี่ยเหมือน
那是在最后一刻才做交换。
没错，
เมื่อกี้เนี่ยเหมือนสวิตเป็นฮันโซลูกว่ะ
上的是
ชิบหายแล้วต้องไปดูในเกมแล้ว
最后是狼人是选择比较长擅长的一个坦型的萨尼，而且刚刚好像有在考虑博顿。
对。
对，博顿我觉得应该也是可以走边线也是角色，应该不太急着在这一场出现
พี่เห็นนะเห็นเหมือนพี่ป่ะ ฮันโซลูกเหรอวะ
补起来。尤其对方的话呢，是一个林地在做一个拉打的，
เข้ามาใหม่แชร์ให้ด้วยครับนะยังไม่ถึงสองร้อยแชร์เลย
所以使用党国的话呢，还有一个撕裂大地可以开战。对于林地的话呢，威胁会比较大一点，尤其是那个算是团控，如果说你不小心被他敲起来的话呢，查克纳不在身边，有可能直接被击杀掉。
เออ เขาเรียกว่าระบบ global ban ครับนะฮะระบบนี้เดี๋ยวไทยก็ใช้ครับ
对，对这个控场来讲的话，会是射手
เอดับเบิลยู ซี เนี่ยก็ใช้นะฮะ
很大的一个梦魇哦，就考虑的就非常考验到辅助位及时的一个反应以及保牌效果了。
没错。
看到第二回合已经进到游戏当中，
โอ้ลูกเหลียง
海牛的超人
ตกใจเมื่อกี้เห็นลูกเป็นฮันโซ
选择了奇飞了，
อ่า
直接选择
นี่ไงคนที่บ่นคนที่
这时候点头。
两边那边还是一样，
บ่นว่าทำไมมีมาร์ค
先做一点点的发育。
เล่น อ่า เทลอนาร์กลางเนี่ย
看起来的话是选在中路，
ดีฟ็อกเซนดีฟ็อกดีฟ็อกเซนก็เล่นกลางนะ
洛克是有高压量交换
มันเล่นได้ครับมันเอาไว้โซนครับ
射手的中路位，
而且站位非常非常大胆，
เพราะว่าเขาคาดว่าทางด้านของ
没错，很凶。
对，
ตัวอย่าง The Flash เนี่ย
直接站 在前面哦，等于说在中路
มันน่าจะไปเลนข้างเพื่อกดตัวละคร
开局这个一分钟
就是我，
นะ
之前，
我好像看到，我好像看到一个那个猎人在猎
เนี่ยยืนยิงสบายเลยยิงจกจักจกจักเลย อ่า
猎人
对，
เคสกลางนี่ก็เหมือนมูเนสที่เล่น
动物的感觉。
放这个位置，这个站点是非常非常大胆，好像在斑马线吃菜一样。
อย่างที่พี่บอกครับว่าซูเปอร์แมนเจอกับทางด้านของโอเมนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากมาย
你怎么敢在一分钟前的中路站那么前面？
เคลียร์ creep แล้วเดินฮะ
这个有一点点夸张，因为
เคลียร์ creep เดินป่วนเคลียร์ creep เดินป่วน
他们已经确定排除了左右边
แล้วก็มันเป็นตัวที่เดินไวอยู่
是
想要
แล้ว
对对对，这个
推出来吃，
<laughs>
发跳猴强势回家。
ผลักออกไม้เขาฟาร์มไม่ได้
对，没有办法，这个血量恢复的太快了。哦，前期这样子一个掉线，其实在中路是
เห็นไหมเดียซี่ป่าพี่บอกแล้วมันต้องเดียซี่ป่าแล้วลูกเลน
很难承受得住的哦。
เหตุผลง่ายๆเลยเพราะว่าถ้าเดียซี่ไม่ป่า
对，老佛直接在前面骚扰，然后开一种大胆的走位各种时间。
กลางเดียซี่แทบที่จะไม่มีประโยชน์เลยคุณจะไปเจออะไร คุณไปเจอช้างเจออะไรเงี้ยแล้วก็
不过感觉又没有办法
มันจะไม่แรงด้วยเนื่องจากมันไม่ได้มีตัวเก็บ stack ของป่า
给到太多防御，因为如果你点太深的话呢，你在前面是稍微耗一点点血量而已。
เดียซี่มันเก่งตรงที่ ที่ skill หนึ่งนะ Dimensional Walk นะครับเพราะงั้น
在打野上四等之后呢，是一定会来做一一波的消耗，所以这个时候如果再站这么前面就有点危险。
ต้องมี item ป่า อืม
对，然后这边 One Team 是努力的让查克纳使用平地波兰来把兵线整理掉了，是让呃花领的闪电侠来到了魔龙路，
ที เอ็ก โอ ดับดีกว่านะครับ ดับดับอย่างนี้เซียนโยเล่นยาก
有看到视野，
是不断来辅助直接踩到了陷阱。
อืม
而且大西这边是上了四等喽，这一波应该是可以强强开的。
มาโดนตรงซูเปอร์แมนกับลูกเนี่ยแหละ
来到这边是想要来支援哦，两边不断的在附近徘徊。
没错，又来了，又是一个五人集结。
T S O 这边速度是把魔龙克德开了起来，花影直接旁边往前来给他两拳
แย่งไม่ได้ครับแย่งพานิชไม่ได้ครับ
推拿，但是最后这个魔还是落到T S O 身上。
เนี่ยแล้วกลายเป็นโอเมนข้างบนก็ยืนเหงาเหงา
阿亮拿洛克做一个边线的位置，
เพราะว่าเนี่ยซูเปอร์แมนก็จะไปเคลียร์ creep เคลียร์ creep แล้วก็เดิน
其实，在上次他拿的时候就发现，在中期如果他真的发育起来，尤其是现在这个版本，如果有这个狂暴之手起来的话呢，其实
โอเมนถ้าตีป้อมไม่ได้ ค่อนข้างที่เป็นตัวทำเกมยากฮะ บังคับเดอะแฟตครับว่ายังไงก็ต้องมากดลูกครับ
再打都非常的好，就是你不太需要去先开启大招，
เพราะว่าตัวที่เหลือไม่สามารถยืนกับลูกได้เลยโอเมนก็ยืนกับลูกไม่ได้
你等你这个护盾出来的时候，你再再开启，
นะฮะ
你也可以来得及把这个血量给吸回来。
是目前拿掉第一条魔龙，
ตัวเคสเองก็ยืนกับลูกไม่ได้นะ
以及在野怪上面加点进度的时候，是有点是一千块钱的。
ลูกเอารองเท้าสปิดมานะครับ skill นะเอาวิ่งยิงครับพูดกันง่ายๆเลย
我这边推了起来。
ผลักกลับมา
超级降临推了起来，但是马上察觉到仙药在旁边蹲点，迅速的往后拉掉。
โอ้เซนโยเหมือนเกมที่แล้วเลยอะทำเกมยาก
现在节奏是完全又是让 T S O 这边先给拿掉所有的大型物件哦，地图大型物件都拿掉了。
พี่ชอบฮันโซนะพี่ว่าฮันโซเป็น
海牛支援速度非常快，是直接来到了前面进行骚扰。
เลนกลางที่เก่งมาก แต่ว่าทีมเขาเป็นทีมที่เล่นเล่นชงฮันโซด้วยแหละ
明显好像是想要打
เหมือนให้ฮันโซเป็น carry อ่ะ
团战，但是团战在打的时候呢，前期因为哇这边是
คือเป็นทีมที่เน้น fighter ข้าง
哇，一维空间
อ่า
想要强攻。
直接给一下，
ไม่ได้เน้นเป็นตัว carry ข้างนะครับ
所以再把兵线往前带送。
เน้นในเรื่องของการโซน damage เป็นทีมที่เล่นเล่นทีม comp damage เก่ง
花脸，对，所以说压力是非常巨大的。那相对的，在 T S O 海牛的这一上面也是被
ปึ๊บผลัก play safe ครับเซเนีย
我的这空间是马上就把兵线给剪掉。
เซนโยดักฟรีไม่ได้ตอด
而且Genji 的位置也是一样，是走在随时可以支援的地方。
เพราะว่า ถ้าจะ gank ที่ใดสักที่หนึ่งก็
中路非常
想要塔。
ก็น่าจะเป็นเลนบนที่โอเมนล็อกได้นั่นแหละครับ
非常安稳，直接主力成员带着一波兵线上来点塔。
พอมีทางด้านของชีชีที่เล่นเดียซี่กับทางด้านของเทวนาทันโซมันทำให้ตอดป้อมง่าย
路这边
Kid 已经上四等了，现在应该是也要谨慎的开启他的一个人鱼真身。
对中路这边其实也算是撑过了，拿到了四等钱，
item ลุกออกมาเป็นตีไว
哦，开起来了。
所以这声直接是推到了黑狗，老博士那边想要来风暴派，但是闪现风暴闪电侠从后面转了起来，拿下了黑狗特拉纳斯的第一条人头，在这个水道上还要继续再落点哦。
อือหือยกทุกอย่างตัดเข้าไป เชี่ยได้ฮันโซในป้อมเลยวะ ช็อตนี้วันสวยครับ
阿亮这边已经过来支援了，抢两枪打在的是芬达上面，人头是落在了海牛身上，继续往前点，阿亮状态非常好，但是似乎稍微扛不住了，最后是把
โอ้แล้วดูเหลียงยิง เหลียงบอก มาไอสัตว์ไต้หวันใครก็ได้ อ้าวโดนกระชาก โดนทูล่ากระชากเข้าไปให้ป้อมยิง
头落在了图拉身上，这一波会战是打出了一个花儿。
是的，终于有成功做到了他们要的一个战术了。利用这个雷云真身直接控制，在后面进场的花灵又是非常的准确，把这个最主要的一个推出位克莱纳给先抓掉。
Metamorphosis นะ ฟื้นเลยคราวนี้ ฟื้นเลยได้มังกรตัวนี้นี่ เซียนโยนี่กลับมาสบายเลย
对。
这一波开的真的很好，因为我刚刚有说到要开的很谨慎，如果不小心被骗到的话呢，那后面的一个节奏就是对方的。
อืม ตังกลับมานำเลยครับ
那这条魔龙呢，又落回在了 One Team 身上。这会战打完的时间点，
แล้วโยกฮันโซมาล่าง
刚好可以让他们安稳的吃一条魔龙。
是的。而且再次做一次的掉线哦，现在有点像是 One Team 的一个优势期了，因为在 Kid 这里是可以随时的累积他的一个怒气值，
เทลออกเป็นคีก่อนนะ เพราะว่า ตัว skill หนึ่งอ่ะ Eagle Eye อ่ะมันสามารถมันมี damage เวท
一旦有大招就可以利用呃他跟花灵的一个联动，
add-on เอ่อ add-on เพิ่มเพิ่ม
直接开启。
แล้วก็
在中路的这个风向稍微有一点
สามารถคีเป็น damage เวทได้ด้วย นะครับ
颠倒过来了，反正相较于前期哦，Hanzo 是不断
เป็นเหตุผลให้
对你刚刚，你刚刚
的，
ยุคนี้เทวนามักจะออก critical
走到我家门前，现在换我走到你家门前。
对，一言不合我就推你开大。那在边线上面的话，
是。
มาแล้วเล่น play safe มากวนซ้ายในย่าอย่างเดียว
图现在是 二十八个经济哦，和花灵和海牛是差不多的。
พอรู้ว่าเป็นโอเมนแล้วมันโดนล็อก
这边是有瞬移的哦，
还有
ได้
是，
再次
พอล็อกแล้วมันตาย
对，而且 Kid 那边有在排查视野了，哦，有看到咯。
海牛是直接往下来到中路边缘。
พยายามตอบป้อมครับที เอ็ก โอ
没错，
先收精神，再把兵线带过去。
这个完全不敢出去，因为你只要一出去的话，你就你就会被对方捕捉到，
อืมจะชาร์จท่าเดียวเลยเหลียง
也有意识到这一点。
嗯，不过海牛的意思其实也是非常好啊，包括兵线推完之后直接走人，
หลายคนสงสัยในเรื่องของ
那知道上面有人的话，也不着急往外打。
ออกรองเท้าสองอันนะครับ
是的，
เขาเอาในเรื่องของอ่า
成功又收下这一波攻势了。
กันสถานะกับวิ่งไว เพราะว่าราคามันถูก
哦，两边都非常的稳健哦，
อ่าพอเขาพอเขาเล่นเกมเร็วไง
慢慢的一步一步的走，在必要打团战的地方才要开启他们的会战。
อืม ยิงยิง
这边 K 的克莱森怒气是满的哦。
กันเวทกันสถานะแล้วก็วิ่งไวด้วยนะครับ
这里应该是 One Team 的一个节奏，因为在海牛这边已经是把双人战给用掉了。
วิ่งไวจากตัว passive ของเฮอร์เมส
夜叉想要来直接开关了吗？海牛要反打吗？没有，最后选择把塔放掉了。
โอ้โห
这没办法守了，因为已经开过一次大招了。
ลินดิจะเริ่มเก่งแล้วในไทม์ไลน์เนี้ยเพราะว่าใครยิงดี
那在魔龙这一边转下来来得及吗？
เล่นพุ่มดีช่วงเนี้ย
继续要留人吗？
เนี่ยยิงเพี้ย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 
要连续把人真正一推，推到了电举以及黑手，但左半边琪琪跟海牛要准备进场。
对，可是阿亮的位置，
โหเหลียงแม่
这边直接
哇，蹲
งรอไอ้สัตว์
往前开了起来，一发、
到了！
โพโพ
两发、三发，直接往仙牛身上打，
โพ เฮียโคตรเฮียเลยเหลียง
直接把仙牛给带走了。同时在下半部，黑头这边也差一点被抓到，血量非常的惨，
ดูไล่ยิง โดนหมดแต่ตัวนิ่มๆอ่ะ
但他还在持续在做进攻，最后是有成功把黑头给收掉。
โอ้โหแต่เสียเทวนัทไปครับ เกนจิตามอยู่
可以知道后方血量非常的惨，但是在左半边也开战了，阿亮终于倒下，是把人头交到了花灵的身上。
不过其实也还在输出哦。
อ้
哇，
哇，进场再收一颗。
花灵从这个位置，我走后门来偷推你两下。对吧？这边还没有打完，这个会战的战线是延长了非常非常的久。
าว คาป้อมว่ะ
没错，感觉两边是五五波结尾哦，就是互相都有收到人头。
ซูเปอร์แมนออกเกาะโอดินมานะครับ ก็เน้นในเรื่องของการวิ่งกันแหละ
哦，这边是有成功吃到大招，查克纳直接水域直接开了起来，加上闪电侠神速风暴继续往前进入一位
有圈到。
เดียซี่แม่งโกง skill หนึ่งนะอย่างแรกเลย
中间，花灵还有招吗？是让仙肉来补足这个伤害。
skill หนึ่งแรง
哦，这个有点打神，
cooldown ไว อย่างที่สองเวลากดแล้วกัน
对，因为在前面已经是已经是应该算是一个结尾哦。那
damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
对，
再往前想要去杀那个查克呃查克纳尔的时候呢，花灵又出现了。
残血的诱惑。
ตอนเนี้ยเทวนาของฮันโซเล่นยาก
觉得这个哇这边
哦，制裁先用最后一下成功给拿到。
我压力好大哦，所以每次要吃魔龙的时候呢，这个 T S O 的人就会
对，
สองหก
从旁边窜出来。
ตั้งห่างกันอยู่
对，
สองพัน นาทีที่แปด โอเคอยู่นะ
点五这边先推一推边，
โอเคอยู่ในที่นี้ก็คือ
收到给牛。
เล่นยากอยู่นะ
刚阿亮那个蹲点真的是很关键，
เล่นยากตรงเคสเนี่ยแหละครับเพราะว่าเคสศาสตร์โดน
直接先把仙佑给击杀掉。
中路这两位水系英雄，
เทวนาตลอดเลย คือเก็บอันติไว้ใส่เทวนาเลยอะ
在兵线这边苦撑了非常久，总算掌回掌握回主导权。查格纳尔以及克莱斯，
是的，
อืม
现在他们两个有点无敌的状态，
对，
就是不会死。
เทวนาน่าจะออกเป็นสลิปติงเพิ่มครับ
非常的惨，要控场有控场，要解控有解控。
想追击还可以追击，因为带的是
对，哇，这边
นี่
疾走开下去。
人在开了起来，是直接推到加上水流风暴一进场，
เรียบร้อยศาสตร์พร้อมไซโคน แม่งเล็งฮันโซคนเดียวเลยอ่ะ
直接倒下的是Hansel，然后 Genji 这边血量也非常非常的惨，兵线还在。
อ่ะลำบากแล้ว
推到进来，
ลำบากแล้วที่เหลือเข้าไม่ได้
有这边踩到了陷阱，图拉从旁边左侧进来，要直接关了吗？角斗场是直接开在塔下，但是海牛一样强势的在推，
อืม
又被关在角斗场里面，
哇，还
จาก
兵线
偷回来！
เสียเปรียบในช่วงแรกนะที่ลินดิสเล่นยากนะ
是这边走掉，而且下半部这边是硬打，
พอศาสตร์กลางชนะรอบเดียวอ่ะกลายเป็นลิน
不过上半部的兵线是被
是又把人头放掉。
ดิสแม่งมีของแล้วเล่นพุ่มง่ายเลย
整理掉的哦。对，再换了一座塔，这样子对于 One Team 来说好像是比较赚的，但最后的那一个是没有办法成功击杀掉阿亮。
พี่ชอบลีกไต้หวันตรงเนี้ยตรงที่ เอ่อ ทีมมันค่อนข้างใกล้เคียงกันอ่ะ
是，那仙友也是成功的把中路的混战蔓延结束之后呢，往海路再把塔给带掉。
เอ่อทีมมันไม่ไม่ไม่ได้ห่างกันมากอ่ะ เพราะงั้นมันจะมีให้ลุ้นตลอดเวลา
错，刚刚那个两边的一个操作非常的细微，在海牛这一边
现在
ฮันโซมันยังไม่ได้ยิงเลยนะใน teamfight อ่ะ
还可以最后利用清新再把图拉推到一个这么深的地方。
ต้องโดนตลอด
对，
那图拉还想要是，呃，既然你都把我推进去了，我再杀一个人好了，但是最后没有办法把这个阿亮的人头给收掉。
แล้วก็ โอเมนยังออกก่อไฟอยู่ครับเพราะงั้น patch เก่าแน่นอน patch เก่าแน่นอน
哇，这边真的是极限极限发挥。
是，
这角斗场里面的超人要跑起来，我以为在看以前的综艺节目，你知道吗？
没错，
<laughs> 蒙眼打西瓜，转十圈之后看你往一个地方推，居然还可以把图拉给推到自己家内部，真的是非常，
是的，有点盲推的概念。
对，非常非常的细腻啊。
เพิ่มเสียงให้หน่อย
那这边两个人各怀鬼胎的在草丛里面做蹲点，这个兵线你不推我不推。
อ่าเป็นเสียงไต้หวันไม่ตีกับเสียงพี่หรอก อืม
其实这局打到现在的话，你可以发现，在闪电侠这边，花领真的是
<laughs> ใจวัดใจ นิ่งทั้งคู่
果然是如教练所说的，
ไม่ออกไม่โผล่ก่อน
对。
对，他不管是哪一边的进场，
ใครออกก่อนคนนั้นตาย
哇，
都进得非常的优秀。
这边真的是猜猜看，你在里面吗？姐姐，我需要你的帮助。
哎，看到了，是是。
姐姐直接开灯不演了。
อืม
两个人是演非常非常的久哦，这个心理战。
เป็นจากป้อมล่างนะครับ
哇，这深入魔龙克的已经出生喽，现在又想要做一个五人集结，目前是少一个花领的哦。
อืม นะ ชวนทะเลาะครับชวนไฟครับลากเขาออกมานะครับ
对，但是海牛的位置在这个草丛里面，仙又要开灯吗？会直接被撞到吗？我察觉到海牛的位置了。
找到了，
แล้วซูเปอร์แมนเองก็
天蒙克的剩下两万幺九，
แพ้ช้างนะ ช้างล้างทีนี้คือแม่งจบเลยนะ
哇，开
哇天还是
ศาสตร์เมตา
起来了！
少人的，人直接开了起来，但是现有是直接被海牛给顶了出去，所以他继续打吗？
โมโคสิตเข้าไปไล่ เหลียงโอ้โห ดูมันไล่ยิงโอเมนดิ
所以这边是开在了龙池前面，花领从后方进来，直接抓到这海牛的位置，直接
เฮีย ลูกไล่ยิงโอเมนเป็นขี้เลย
哇，卷到！
收掉了。
โดนเดอะแฟตเก็บอีกแล้วครับ
而且上半部的仙佑已经
โฮลินเล่นดีนะเกมนี้
哇！
偷偷
直接带到
ล้วง
跑去
高地塔，
ถึง
高地
他选择
ตลอดเลย
塔了。
不打这个会战。
โอ้ดูเซียนโยฮะ
哦，这个跑线速度
直接进来点勾，
ถึงบ้านเขาแล้วครับ
好快。
也是 Genji 过来支援，这边选择拉掉，反而让 One Team 这边队友上一个空档，来开这个神域魔龙科尔德。
哇，利用这个算是有一点声东击西的概念，
ตังไม่ได้ห่างกันมากแต่ map control ได้เปรียบกว่าเยอะเลย
而且再转回来吃这个深渊魔龙克的，可是现在
先来得及吗？先优的位置还有一点距离哦，剩下五千，Genji 要进来，直接用大招硬抢吗？
吃掉了。
但是黑暗之翅还没有人捡哦，是让花灵来捡。
哎，看这是哦，两个在互让，
<laughs> 哎，你你先请，你先请，哎，
<laughs> 给你给你，哎，先先用先用拿先用拿，哎，没有没有没有，
没事，你你你carry 嘛，你来。
对对对，你你闪电侠比较重要，反正这
โอ้ตังไหลละ
对，
一局你继续捡，你去进去收头比较重要啊。
เลยสี่พันละ
花灵真的吗？那我拿喽。 <laughs>
不客气。
对，非常有趣哦，现在是
我觉得
中。
ไม่ใช่ว่าที
给闪电侠拿一下也是会比较好一点，因为
เอ็กซ์ โอ ไม่มีของนะ มีของนะ
毕竟他有查格纳去做一个保牌，而且有这个克莱斯先帮他挡在前面。那
แต่ teamfight เข้าไม่ได้ โดนล้วง โดนเดอะแฟตล้วง
闪电侠进去一定要把 Hanzo 给抓掉。那如果说他神速风暴转完之后呢，他还要再接上一拳才能抓掉他的时候，这时候这个
对。
ถ้าต้นเกมไม่ได้
黑暗之誓就很重要了。
fight หน้าป้อมนั้นนะ
花领的经济九点二K 啊，在魔路
เซียนโยที่เล่นลินดิสน่าจะเล่นยากแล้ว
发育学成归国。
是，而且他前面有收到那个双杀的人头，我觉得也是蛮赚的，整个伤害就直接起来了。一样是
โดนไปไฟเดียวเกมเปลี่ยนเลยครับ
现在在草丛里面都要
做顶点，
ใคร spoil
先稍微检一下内线，
ขออนุญาตแบนหมดนะครับ
两边都要稍微看一下。
至关重要，阿亮也在里面蹲，
ขออนุญาตแบนทิ้งหมดนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะครับตัวพี่เองก็ยังไม่ได้ดูนะครับ
直接勾了吗？
尝试了
哇，这边点塔的速度是非常非常的快速，魔路内塔应声掉落了。
逼退而已，我想要强开喽。
哇，这边是直接先推了一下，但是对兔儿来讲是可以成功撤退的。
เขาดูเล่นเต็มที่เนาะ
哦，这个时间也是抓得很好，
เออ
中路内塔。
最后
ชอบบรรยากาศอย่างนี้จัง
查克塔水域结界
我开
ล้วงเข้ามา
是直接
起来了。
ในพยายามเอาเข้าถึงฮันโซครับแล้วฮันโซไปเจอทูน่า
开起来，花脸神兔风暴也卷了起来，想来限制一下琪琪的位置，再来一套推拳，进入异位空间，琪琪是没办法被打到的。啊，波斯大力直接大招开了起来，是成功的把兵线给断掉，但是这边Genji 应该是难逃一死了。
โดนคิดเก็บไปอีก ชิชิยังรอดอยู่ โอ้พยายามเคลียร์ ไม่น่าไหวนะ
我这个 Kid 有点惨呐，而且拿了一个三连杀。
จบเลยปะวะ
哇哦，这边这边开了起来，回身的两个人，但琪琪这边也走不掉了，他自己也进来想要来收头。
โอ้ยแรง แรงแต่ไม่ตายไม่มีประโยชน์ จบนะพี่ว่าจบเลยนะ
这边凯撒路
最后剩一个海牛，
跟着魔龙路的高地塔也掉了，中路兵线进来，选择直接推基地了吗？水域结界开了起来，海牛这边是没有办法让任何人有位移。
เรียบร้อย เอาคลิปกลางเข้ามา
而且中路还有一波兵线哦。虽然说海牛是把下路的清掉了，但是来不及了。
复活的是Hanzo，来得及点吗？大招开起来，但是这边拆塔速度非常快，恭喜One Team
ไม่แปลกใจละที่เกมแรกแบนตัวยิงสองตัว
是扳回了一城，一比一战成平手。
ของทีมวันนะครับเซียนโยแม่ง ตัวจริงเรื่องการยิงว่ะ
哦，这个套路有一点深哦。在前面的话，利用那两个在中路，
เออ แล้วเราจะเห็นว่าปลาหมึก
虽然说是被压着打，可是
กับช้างเขาไม่ได้ลั่นอันติแบบ
好像也没办法点到这个中路外塔，
ลั่นมั่วซั่ว
顶多是稍微磨一点点血量而已。但是上了四等之后，整个局面马上的扭转回来，
เขารออ่ะเพราะเขารู้ว่า damage ฝั่งตรงข้ามแม่งขาด ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง
利用他的这个算是人鱼真身的一个强开，我觉得在 Kid 这边，虽然这一局没有办法拿像超人这一种角色，
ตัวอย่างเดอะแฟตเองก็ล้วงฮันโซ เทลเข้าเทลเข้า fight ไม่ได้เลย นะ
可是拿了这克莱斯的话呢，在中路的一个发挥，
คราวนี้ความสนุกมันก็จะยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกเพราะว่าฮีโร่สองเกมแรก
尤其是前面第一波跟这个花灵的一个搭配哦，那后面就进来的算是呃有大招开
ใช้ไม่ได้ พอมีการเสมอกันนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
有大招的开始，
对。
คุณต้องแข่งเยอะ
所以那个画面好像是 有点重播的感觉。
ขึ้นเพราะมันเป็น best of five
他可以说是
ฮีโร่มึงก็จะเหลือน้อยเข้าไปอีก
兄弟，我们两个终于长大了，你
对，
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมที่สาม
也四等了，我也四等了。
前面我们baby，现在我。
กันครับ
对。